มาจ้า ลิ้นพามากินส้มตำหน้าไปรษณีย์นะคะ หน้าไปรษณีย์พิบูลบ้านเฮาแล้วว่ามามื้อแรกแหกบานถ่ายคลิปให้แหน่ว่าซั่นว่า ถ้าแซ่บก็บอกต่อ ถ้าบ่แซ่บก็เซาเว้าบ่ต้องเว้านะคะ
ไม่อร่อยก็เงียบนะคะ ถ้าอร่อยก็บอกต่อค่ะ
เอาพามาเบิ่งลิ้นเอาเอาบ่เผ็ดเด้อพามาเบิ่งอันนี้ล่ะค่ะอารสผู้เฒ่านะคะผู้เฒ่าต้องกินประมาณนี้ล่ะเอาอันนี้ลิ้นสั่งตำปลา
อ่าโอเค ทำป่านะคะ
ตำปลาเบิ่งนี่นี่นี่หน้าไปรษณีย์พิบูลนะคะ นี่เพิ่นขายมีก๋วยเตี๋ยวเรือมาใหม่แล้วก็นี่นี่มาเบิ่งแม่ครัวหัวป่า มาขายมื้อแรกแล้วว่ะลองเบิ่งนะคะ
ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะ
จัดไปค่ะ จานเท่าไหร่คะนี่ คิดเท่าไหร่นี่
อ่าตำป่านี่หกสิบบาทจ้า
อือหือ
ขายไม่แพงนะคะ
อ่า
ราคามิตรภาพ
นี่ละของแพงอย่างเดี๋ยวเราขายขายพอฟังพอกินนะคะ
ค่ะราคาไปกันได้ค่ะ
นี่ อืม ผู้ซื้อมีเงินซื้อผู้ขายมีเงินเอาไปต่อทุนนะคะ เอากำไรไปต่อทุนนะคะ
ใช่ค่ะ
ลองซิมเบิ่งนะอยู่หน้าไปรษณีย์ก็มีมีผลไม้ มีก๋วยจั๊บนะคะ มีไอติม มีอิหยังนะขนมเขาเอิ้นหยังนะ
ขนมเบื้องค่ะ
ขนมเบื้องนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะนี่โอ้ยเยอะแยะมากมายก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย มีหอไปรษณีย์ผู้บ่าวไปรษณีย์ก็หลาย <laughs> นี่
ถ้าอยากส่งหยังมาเด้อผู้บ่าวไปรษณีย์มีแต่ผู้หล่อๆเด้
ร้านเนี่ย นี่ ผู้บ่าวร้านอาหารก็หล่อมีแต่ผู้หล่อๆนะคะ อื้อฮือเดี๋ยวมาเบิ่งตำบักหุ่งเฮาบาดทีเนี่ย นี่ ได้ทั้งอาหารปากและอาหารตานะคะ นี่ใส่ลงไปแล้วนะคะ อะ ไปใส่ก็บ่ม่มนะคะ ไปใส่ก็บ่ม่มตำบักหุ่งนี่ มาอุดหนุนเราแหน่เด้อแต่กี้ขายอยู่ไสอะคะ
อยู่ข้างวัดสวนสวรรค์จ้า
อ๋อ ก็เลยย้ายมานี่เนาะ
ใช่จ้า
ทำเลดีกว่า ผู้บ่ เพราะว่าผู้บ่าวหลายกว่า
แม่นค่ะ
นี่มาดูซิอืมใส่ข้าวปุ้นนำบ่เนี่ย
ใส่ค่ะ
โอ๊ยน้ำลายแตกนะคะ
เราต้องมีแรงบันดาลใจเราถึงมาได้นะคะ
เพราะอิหยังแรงบันดาลใจ
ผู้ชายค่ะ
ว่าแล้วตั่วบ่ม่มแนวนี้ดอกนะคะ อา มาดูนะคะครกละ60บาทนะคะ อื้อฮือ มาๆๆๆๆสั่งผลไม้ไว้ทางพู้นเดะนั่น แต่ว่าก็ นี่ เอาไปสู่ย่ากิน
เดี๋ยวนะคะ
อ่า เชิญค่ะ
เอาอะไรดีคะ
เดี๋ยวดู นี่เห็นบ่นี่ สาวๆก็มาซื้อสาวๆสวยๆ
มาแล้วค่ะสาวๆคนสวยลูกค้ามาแล้ว
ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้า
เอาตำอะไร
นี่ กินก๋วยจั๊บเสร็จแล้วก็ซื้อส้มตำเข้าไปกินอีกช่วงบ่ายนะคะ สาวๆออฟฟิศสาวๆ
กินได้แต่ตำไทยแค่นั้น
อบต
พี่เอิญกินไหม กินด้วยไหมเนี่ย
อืม โอ๊ยป๊าด60บาท คือได้หลายแท้จั่งใดล่ะฮึถือไปไหว
คนสวยมาซื้อก็สิให้หลายแน่นะคะ
ป๊าด นี่ๆๆครกแรกแหกหมานนี่
ตำอันนี้เอาตำอันนี้น้ำด้วยจ้ะ
ตำป่านะ
เอาตำอันนี้ละ
นี่ๆเพิ่นก็สิตำปั่น
นี่ได้แล้วนะคะอุ้ยพี่เอาแบ่งหน่อยกินจังเอาไม่ให้น้องก็ได้
เดี๋ยวๆเดี๋ยวๆๆโอเคๆค่ะเดี๋ยวๆส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ
โอเคค่ะ
อื ม อืมแซ่บ.